กลับมาอัปเดตสวนที่บาลาแลตผมตื่นเต้นมากเลย เพราะว่ามองแล้วเนี่ยมันฟูสวยแบบแน่นเต็มไปหมดเลยอยากเห็นแล้วใช่ไหม
สวนที่เห็นอยู่นี้คือสวนที่ผมออกแบบให้กับบ้านหลังหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลียครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่เมืองบาราแรตรัฐวิกตอเรีย
แข็งแรงมากเลยนี่ดอกรอบใหม่แล้วใช่ไหม ต้องตัดจริงๆทำแห้งได้นะเนี่ย ทุกครั้งที่มาทำสวนที่นี่ฝนจะต้องตกลงมา วันนี้แวะมาเยี่ยมก็อุตส่าห์มีฝนทั้งนั้นจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันมีแดดมาตั้งหลายวันแล้วนะ
ซึ่งช่วงที่ผมเดินทางไปทำสวนนี้คือช่วงของเดือนกันยายนที่ผ่านมา ช่วงนั้นเป็นช่วงสปริงของออสเตรเลียครับ การจัดสวนที่นั่นในช่วงนั้นถือว่าค่อนข้างต้องใช้จินตนาการสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะผมต้องมองว่าต้นไม้ต่างๆเหล่านั้นเมื่อเติบโตในช่วงซัมเมอร์